สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ ไม่ได้ตำส้มตำนานแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันดีกว่าคืนนี้ค่ะ อยากกินนะคะ อันนี้ใส่กระเทียมไป2เม็ดนะคะ โอ้ ได้ยินไหมคะฝีมือพ่อบ้าน <laughs> What did you do?
I broke the cup.
Goodness me. ทุบแก้วกาแฟ
Yeah, well.
ใส่พริกนะคะ You scared me.
I scared you. I broke one of my favourite cups.
Which one?
Green one.
Show me.
Sure.
Oh no.
Silly, wasn't it?
ใส่อีกนิดนึงค่ะ พอละ ไม่กินเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวแสบท้อง เอาพริกใส่ช่องฟรีซไปก่อน
Oh, easy now. Sorry, YouTube land. Sorry for making a noise, YouTube land.
Which one, the long one?
Yeah.
Oh, that's alright. Make sure you clean it properly. Don't step on it. Don't hurt yourself. Just cut your food.
Too much water.
กะปิคองโคนค่ะ ใส่กะปิ น้ำตาลอ้อยแม่บ้านหมดนะคะ วันนี้แม่บ้านจะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย แล้วก็ตำเสียงอื้อๆนะแม่บ้านย่างไส้กรอกนะคะ อย่างหอมเลย วันนี้พ่อกับลูกจะกินสลัดไก่ค่ะ แม่บ้านก็จะกินส้มตำกับไส้กรอก พอแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ เช็คไส้กรอกแม่บ้าน ต่ออีกสัก 3-4 นาที กลัวเปรี้ยวไป <laughs> Silly guy.
Silly bugger. Silly bugger.
อุ้ย Darling, can you get my tomato, please? I drop it.
Which one?
It's on the floor.
แม่บ้านมีอันเนี้ยค่ะ มะเขือเหลือง จากสวน <laughs> มะเขือเหลือง มีหนอนไหมเนี่ย หน้าตาไม่น่าไว้ใจ นี่นะคะ จะปาดนิ้วตัวเองซะละมั้ง เอาเม็ดไว้ปลูกค่ะ ลืมเช็คกล้องเห็นเปล่าเนี่ย <laughs> เห็นนะคะ ไม่ใช่พูดอยู่คนเดียวแล้วกล้องจับไม่ได้ โอ้ย ใส่ ตามมันนี้กันนิดนึง บี้มะนาวให้แตกกันค่ะ ใส่ปลาร้า กลัวเค็มลืมไปว่าแม่บ้านใส่กะปิไปเยอะเลย ตำเยอะเลยค่ะ หอมมากไส้กรอก ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานแบบที่เขากินกันแหนมนะคะ เป็นไส้กรอกที่ เป็นไส้กรอกหมูอะค่ะ ไส้กรอกหมูอีสานจะมีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อมีหม่ำใช่ไหมคะ ก็เป็นไส้กรอกหมูธรรมดาที่เขาขายตามตลาดแล้วกินกับข้าวอะค่ะ เป็นกับข้าว เดี๋ยวย่างสุกแม่บ้านให้ดู เช็คก่อนเดี๋ยวไหม้ <laughs> สุกได้แล้ว เดี๋ยวยกให้ดู เห็นไหมน่ากินไหม ย่างแบบนี้ดีค่ะ น้ำมันเขาก็จะ ไหลลงไปข้างล่าง ไม่ต้องใส่น้ำมัน แล้วก็เขาจะลีนแฟตออกให้ด้วย อุ้ย คือต่ำลายค่ะ กระเด็นกระดอนออกจากครกหมดแล้ว พอละชิมกัน กินตำกินคนเดียวนะคะตำกินเอง เค็มอ่ะ ว่าแล้วเชียว ใส่เปรี้ยว เผ็ดด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลอุตส่าห์ว่าจะทำไม่ทำเผ็ด พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย เทนะคะ จะเยอะไปไหนเนี่ยตำคนกินคนเดียว เสียงขูดครกดังไป3บ้าน4บ้าน อุ้ย ท่าทางจะแสบท้องน่าดู เดี๋ยวขออนุญาตล้างครกก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะอาหารคืนนี้ แม่กินสลัดลาวค่ะ พ่อกับลูกกินสลัดฝรั่งค่ะ อันนี้ของลูกชายค่ะ ของพ่อบ้านแกยังไม่หิว พ่อกินแกเลิกงานมา อ๋อแกวันนี้แกไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าแกกินข้าวเที่ยงตอนบ่ายบ่ายแก่ๆค่ะ แกยังไม่หิว ลูกชายเลิกโรงเรียนมานี่มื้อที่2แล้วนะคะเนี่ย ของแม่บ้านก็อาหารเช้าตั้งแต่เมื่อเช้ากล้วยกับโทสต์ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น อ๋อยังไม่ได้เอาไส้กรอกมาเนาะเดี๋ยวแม่บ้านมีไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้พอละ ไปค่ะยกไปกินกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ